สวัสดีครับ RayongKoi Fish Farm ครับ ทำคลิป งานสร้างบ่อปลาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆชมกัน เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำการขุดดินทำบ่อเนี่ยเราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเคลียร์พื้นที่นะครับ ต้นไม้นะครับ ทั้งการที่จะต้องขุดออกนำทิ้งรวมถึงต้นที่ต้องคงไว้ก็มีการโยกย้ายเพื่อไปปลูกในอีกแต่ละตำแหน่งนะครับ ทำคลิป การเริ่มเข้างานนะครับ การเคลียร์พื้นที่มาแบ่งปันเพื่อนๆชมกันนะครับ RayongKoi ครับ ขอบคุณครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ RayongKoi Fish Farm ครับ ทำคลิปงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟที่ ศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรี บ่อคุณต้นครับ เพื่อนๆดู คุณภาพของดินนะครับ ต้องบอกว่าโครงการหมู่บ้านที่นี่ใช้ดินที่แบบมาถมปลูกบ้านให้กับลูกบ้านดีมากเลยครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับเพราะนั้นดินพวกนี้จะมีความหนาแน่นสูงนะครับ นั้นเรื่องของการอยู่ตัวนะครับ ความแข็งแรง เป็นตัวเสริมโครงสร้างได้ดี เป็นอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งเวลาเราทำบ่อเสร็จเนี่ยเราจะถมดินด้านข้างแล้วก็ฉีดอัดน้ำลงไปในดินจะแน่นมากๆนะครับ แต่ในช่วงของการทำหน้าฝนนะครับ เราก็ต้องรีบทำโครงสร้างให้ไวกันนิดนึงนะครับ งั้นฝนลงมาในดินทรายแบบนี้นะครับ ดินร่วนซึ่งเป็นทรายส่วนใหญ่แบบนี้ อาจจะมีการทลายลงมาได้นะครับ ในช่างเทยกับช่างบอลก็เร่งมือกันอย่างหนักครับ เดี๋ยวสักพักนึงครับ cpac จะมาเทลีนนะครับ ขุดเสร็จกดเข็มเสร็จเนี่ยลีนต้องมาทันทีนะครับ RayongKoi เราใช้บริการคอนกรีต cpac ตั้งแต่งานเทลีนเลยนะครับ จะไม่มีการผสมมือนะครับ เพื่อมาตรฐานที่ดีให้กับเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟเลี้ยงปลากันยาวๆนะครับ RayongKoi Fish Farm ครับทำคลิปงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟบ่อคุณต้นที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ มาแบ่งปันกันชมครับ ขอบคุณครับ3 คันครับ ไม่มีที่ว่างเลยครับตัวบ้าน แบ็คโฮกำลังขุดข้างในนะครับ cpac ก็มาพอดี cpac คันใหญ่เข้ามาได้นะครับ โครงการนี้ครับ เป็นคันเล็กนะครับ ส่วนดินที่เห็นเนี่ย รถดัมดินเนี่ยกำลังนำดินบางส่วนที่ต้องเก็บไว้นะครับ ดินคุณภาพดีมากครับที่นี่ครับ งานสร้างบ่อปลาคาร์ฟบ้านคุณต้นนะครับ ศรีราชาชลบุรีครับ ปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างนะครับ หน้างานแต่ละที่ต้องปรับ กันแบบตามความเหมาะสมนะครับ RayongKoi ครับ ขอบคุณครับ